ครับสวัสดีครับลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้สิพาพี่พ่อน้องมาเบิ่ง เฮ็ดแจ่วบองครับแจ่วบองไว้กินครับ ครับพร้อมแล้วไปเลยไปดูกันครับ ครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็มี ปลาแดกครับปลาร้าครับ ปลาแดกบ้านเฮาเหรอครับ แล้วก็ หัวหอมครับหั่นเป็นแว่นครับ แล้วก็มีกระเทียมหั่นเป็นแว่น แล้วก็ ใบมะกรูดครับ แล้วก็หัวข่าครับ หัวข่าเอามาหั่นเป็นแว่น แล้วก็มีอันนี้เป็นตะไคร้ครับ หัวยิงไข่ครับ อันนี้สิเป็นพริกป่นเดี๋ยวขั่วแล้วครับ ที่มีน้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสครับ ชูรสครับ ส่วนผสมต่างๆก็มีอยู่กะทิใส่ประมาณครึ่งถ้วยครับครึ่งถ้วยตวงพริกก็ครึ่งถ้วยปลาแดกก็ครึ่งครับ ครับ เดี๋ยวจักหน่อยเราสิเอาไปคั่วครับ ไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งตอนคั่วครับ ครับ อุปกรณ์เราก็สิมี กระทะครับ เตาแก๊สครับเริ่มเปิดครับ อ่าครับเปิดไฟอ่อนๆนะครับจะไฟอย่าใส่ไฟแห้งที่ใหม่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ก็สิเอา หัวยิงไข่ลงครับ ครับผมหัวยิงไข่ที่เราหั่นเป็นแว่นครับ ตามด้วยข่าครับ ส่วน ต้นหอมเอ้ยหัวหอมครับไอ้หัวกระเทียมเอาไว้ที่หลังครับเราก็คั่วไปเรื่อยๆครับใส่ไฟอ่อนๆนะครับแต่ไฟแห้งมันสิไหม้ คั่วไปเรื่อยๆครับคั่วไปเรื่อยๆ ครับเราก็สิคั่วไปเรื่อยๆครับอ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเอาให้เหลืองให้หอมมีกลิ่นหอมนะครับ คือว่า ปลาแดกบองเราสิอยู่ได้โดนได้จักหน่อยแต่เราบ่คั่วนี่คือมันสิเฮ็ดให้ปลาแดกบองเราเสียเร็ว แจ่วบองอะครับ เฮ็ดให้เสียเร็ว ครับคั่วไปเรื่อยคั่วจนแห้งครับคั่วจนเหลือง ครับพอเหลืองได้ที่แล้วเราก็สิเซาบัดนี้ ตักออกครับตักใส่ถ้วยแยกไว้ต่างหาก ครับคั่วออกครับ ครับเอาไว้ อ๋อครับนี่ครับหน้าตาที่เป็นจั่งซี้ครับ ออกเหลืองสุกครับครับผมครับหลังจากเราคั่วข่าตะไคร้ได้ที่แล้วเราก็มาคั่ว ไอ้กระเทียมครับหัวหอมครับ ครับ ครับคนไปเรื่อยๆครับคั่วให้มันเหลืองประมาณส่ำกันนะครับ คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆครับหลังจากเราคั่วมาใกล้สิเหลืองใกล้สิพอได้แล้วครับอ่าเหลืองเต็มที่เอาคั่ว
เอาอยู่
ครับ คันบ่เคาะก็บ่แซ่บครับ ครับหลังจากคั่วแล้วครับหน้าตาก็สิเป็นสีใส่จานไว้ครับขั้นตอนต่อไปครับปลาแดกครับนางเอกครับปลาแดก ครับเราต้องเอามาสับครับ
ล้างให้สะอาด
ปลาแดกเนี่ยเราต้องเอาไปล้างสะอาดซะก่อนเด้อครับจั่งค่อยเอามาเฮ็ดเพราะว่ามันสิมีกลิ่นปลาแดกแรงแล้วมันเวลาเฮ็ดมันสิบ่แซ่บ ครับอันนี้ล้างมาแล้วครับล้างมาเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปคือสับ ครับสับสับให้ละเอียดครับสับให้ละเอียดอย่าให้มีก้างเวลากินมันยังบ่มีก้าง สูตรนี้เก็บไว้ได้โดนครับ ครับสับไปเรื่อยๆครับ สับให้ละเอียดครับสับไปเรื่อยๆ จนกว่าสิละเอียด
ประมาณนี้ล่ะ
ครับ ละเอียดครับละเอียดคักๆแน่ๆเด้อครับ อ่ะเบิ่งใกล้ๆพี่น้องละเอียดแล้ว
อืม
ครับหน้าตาสับแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ครับเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ครับอุปกรณ์ก็สิมีครกครับ สากครับแล้วก็ เครื่องที่เราไปคั่วเมื่อกี้นี่ครับมีข่าตะไคร้หอมแล้วก็ หัวฉิไคร้ครับกระเทียมครับ ครับเทลงไปเลยครับ ครับ ตำครับบัดนี้ ตำให้ละเอียดเลย ครับผมตำไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆจนกว่าสิละเอียดครับ ครับต้องตำละเอียดครับตำแรงๆ ครับผม ใกล้แล้วครับตำไปเรื่อยๆครับตำไปเรื่อย ตำให้ละเอียด อ่ะเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับ ตำละเอียดแล้วครับเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง บัดนี้ตอนต่อไปเราสิเอา ปลาแดกที่สับแล้วครับปลาร้าครับที่สับแล้วลงไปครับ
ตามด้วย
ตามด้วยพริกครับพริกป่นครับเบิ่งใกล้ๆครับพริกป่น
โขลกไปอีกจักหน่อยโขลกก่อนจั่งปรุง
เอาบัดนี้ก็โขลกให้มันเข้ากันครับโขลกจักหน่อย
โขลกแรงบ่ได้ไหม
ครับผมโขลก ครับผมตำครับตำให้มันเข้ากันครับ หน้าตามันก็เริ่มสิเป็นแจ่วบองแล้วครับตำเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆ ครับหลังตำคลุกให้เข้ากันแล้วครับหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ต่อไปสิมีเครื่องปรุงครับ
นี่ ส่วน
ครับต่อไปก็สิมี ผงปรุงรสครับ แซ่บๆครับใส่ช้อนหนึ่งครับ ต่อไปก็สิมี
เครื่องซ้อน
น้ำตาลครับน้ำตาลครับประมาณครึ่งช้อนครับครึ่งช้อน
เครื่องซ้อน ตำโคเข้ากัน
ครับโขลกเข้ากันครับ คลุกให้เข้ากันตำตำ ครับผม ครับขั้นตอนสุดท้ายคือใบบักกูดครับใบบักกูด
โอ้ยครับ ร้อยร้อย
ใบบักกูดโรยหน้าแล้วก็ตำครับตำให้เข้ากันครับ
นี่คือจบ
ครับเบิ่งใกล้ๆครับ ครับหลังจากเสร็จแล้วครับหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ครับเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง กินกับแจ่ว ที่มีผักครับผักผัก ครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลุงหลัดด้วยเด้อครับคลิปนี้ปลาแดกบองครับแซ่บๆครับแซ่บๆพี่น้อง